สวัสดีครับมาพ่อหนุ่มภูพานอีกแล้วพี่น้อง มาใส่เบ็ดพี่น้อง ข้างคลองน้ำใส่เสร็จแล้วครับว่าได้ถ่ายเบื้องตอนใส่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมาว่าที่ย่างกลับแล้ว ใส่ไว้เรามารุ่นปัดยามเนาะพี่น้องเนาะ กัดช็อตใด มีรุ่นกับสิค่อยถ่ายให้เบื้องนะพี่น้องว่าได้เอาแนว ไม่ไอ้เซลฟี่มานำ เอามือถือเอากับสิลำบากเนี่ย ครับวันเดียวพนักงานเก่าครับเบื้องบรรยากาศไปน้ำกันครับพี่น้องสิงคโปร์ ครับ ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับในคลองน้ำหมองมาใส่ ไม้กับ คลองธรรมชาตินะพี่น้องคลองดิน พี่น้อง ใส่เสร็จแล้วพี่น้องอันนี้ก็ย่างกลับ บรรยากาศป่าไม้ข้างๆพี่น้อง ย่างไก่เติบอยู่แล้วพี่น้องเลย ใส่ลงมาเรื่อยๆเบ็ด สามสี่สิบหลัง เบ็ดพ่วงคือเก่าแหละพี่น้อง เนี่ยปลาหมึก มาทอมารุ่นกันนะพี่น้องเนาะจะมีโตบ่ ที่หมานบ่เนี่ยปลาหมึกมัน เสื้อมาใส่กะ บ่ค่อยพลาดนะกะ พอได้กินอยู่พี่น้อง บรรยากาศ ตอนนี้ก็ที่ว่าสิบเอ็ดโมงแล้วบ่พี่น้อง อยู่พี่ นี่ครับคลองมองใส่ก็ได้ คลองน้ำเนาะ หกแน่ครับ ลงไปข้างในก็บ่หกดอกหกแต่ข้างข้างมันพี่น้อง บรรยากาศ ก็หันไก่ปลาขันอยู่ หมูปลาก็หลาย ห้อยออกมาดูเต็มอยู่ หนทางที่เขาเห็นเขาเข้าไปทำงานพี่น้อง อุ่นไก่ขันอยู่พี่น้อง ไก่ป่า เดี๋ยววันนายพาเขาไปเบิ่งในดงนี่ครับพี่น้อง ไปหาไก่ หาไก่ป่าเบิ่ง อุ่นขันอยู่ ไก่ป่าหลายอยู่พี่น้อง ทั้งไก่ป่าทั้งหมู บรรยากาศ ใส่เบ็ดเสร็จแล้วพี่น้องย่างกลับไป หม่องพัก ขี่จักรยานมาจอดไว้ใต้สะพาน ขี่ไปพักที่พุ่นละ จักสองชั่วโมงก็สิลงมายามพี่น้อง มื้อนี้ยามจักสองเที่ยวก็กลับ โอ้เขาเบิกออกเปลี่ยนหมดแล้วแต่ มีป่าบ่เนาะ ย่านแต่เต่าเหรอเต่าหลายพี่น้อง เต่ามากินโอ้เหียง ลงมากวนเบ็ดเด้อเหียเอ้ย แล่นคมความคมความอยู่ โอ้ ขันอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อง ไก่ป่า นี่ครับย่างไปนำทาง ชมบรรยากาศไปนำกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวทำมัน รุ่นบัดมายาม ขันเลียงห่าวแท้ไก่ ในดอนนี่เป็นแต่ เข้าไปห่างไกลพี่น้องขันอักๆอยู่ ขันอีกแล้ว หนองน้ำ ยังคืนมาพวกเขียดพวกกบพี่เต็ม ถ้ามารอลุ้นนำกันนะพี่น้อง สิมีโตบ่ พิษแต่บ่ได้เอาแนวจับโทรศัพท์มานี่แหล้วพี่น้อง เดี๋ยวมือมาถือเอาสิ เครื่องยามเบ็ด ช็อตใดมีโตเขาจะถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ โอ้ขันอักๆอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ยไก่ ไก่ปลาไก่ปลา ขันอยู่นี่นะพี่น้องในนี่แหละ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดคลิปต่อไอ้ มาห่างไกลให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดไปก่อนบ่ค่อยมีเวลาวันหยุด มื้อนี้ก็ holiday เนาะ ก็เลยได้หยุดก็เลยมา มื้ออื่นก็เฮ็ดงานอีกมื้อนึงวันอาทิตย์ก็หยุดอีกพี่น้องเอ้ย วันนี้เดือนอาทิตย์หน้าคือว่าฮารีรายาอีก วันเสาร์อาทิตย์อีกบ่พี่น้อง หยุดหลาย ชีวิตแรงงาน ใน ประเทศสิงคโปร์จังซี่ล่ะพี่น้อง วันหยุดแหน่ หาอยากหากินเนาะพี่น้องคนไทย บางคนเขาก็ไปเที่ยว แล้วแต่ผู้มักไปดอกพี่น้อง แต่ว่าหนุ่มภูพานนี่มาหาใส่เบ็ดใส่ จังซี่ล่ะหาปูหาปลา มันหกขันอยู่ได้นี่นะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ หม่องพักฮอดละ ใต้สะพานพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานด้วยครับเด้อ ก็ บ่ทันได้ ลงคลิป เพราะเท่าใด ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ติดตามนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันช็อตหน้าครับ ครับ ขอบคุณครับ